นี้ ทางวัดบ้านสามหลัง
น้ำลำไยน้ำลำไยสด
ก็ได้ดำเนินการเทพื้นอุโบสถรอบอุโบสถเนาะแล้วก็ยา แล้วก็
เอายกไปแล้วเหรอ
กำแพงแก้วซุ้มกำแพงแก้ว สวัสดีจ้า โดดเด่นเป็นสง่างามเป็นกรณีพิเศษเลยสำหรับผู้โชคดีในปีนี้ที่ได้มีโอกาสมาใช้สถานที่
มันอร่อย เด็กขายน่ารักทั้งนั้นเลย
อุโบสถ หลังใหม่นะครับหลังใหม่ <laughs> ซึ่งก็ทุกคนอาจจะ ได้ภาพที่สวยสดงดงามในปีนี้ นะครับอ้าวพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วก็ไปเลยนะครับตั้งริ้วขบวนที่หน้าอุโบสถเลย อ๋อท่านใดที่ยังไม่มีพระไตรนะจ๊ะพระไตรบริวารองค์พระกฐิน มาเปลี่ยนบูชาได้นะครับตอนนี้ เลยนะครับที่ศาลาแห่งนี้ข้างในนี่ยังมีพระไตรอีกหลายชุดด้วยกัน นะครับอีกหลายชุดตอนนี้ เอาทิศอ่านออกไปยังรู้เนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ออกเป็นชื่อแล้ว เป็นชื่อแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะมีพระไตรนะครับพระไตรที่ ให้ท่านได้เปลี่ยนบูชาไปเนี่ยมันจะมีคำกล่าวถวาย
ไอ้นู่นน่ะเขาใส่นมเยอะเหมียว
องค์พระกฐิน คำกล่าวถวายองค์พระกฐินเนี่ยนะครับบางคนก็กล่าวไม่ถูกใช่ไหมก็เลยพิมพ์เพื่อความสะดวกให้กับเราบรรดาทุกท่านเนี่ยได้กล่าวคำถวายผ้าไตรของท่านนะครับผ้าไตรของท่าน พร้อมกับประธานอุปถัมภ์ พร้อมกับท่านประธาน นะครับนะอันนี้ขอเรียนให้กับคณะศรัทธาสายบุญทุกท่านได้เข้าใจตรงกัน
ข้าวมันไก่เนี่ย
นะครับบางคณะอยากจะได้ผ้าไตรร่วมกับประธาน
ข้าวมันไก่เนี่ยเขาแจก ง่ายแล้วเขาแจกอะไร
อยากจะถวายผ้าไตร
มาดู
กฐินร่วมกับประธานอุปถัมภ์แต่ไม่มีนะครับ
อืม
เราก็ได้จัดเอาไว้ให้กับท่าน ตามเจตจำนงปรารถนา ในวันนี้นะครับเอาละเมื่อได้ผ้าไตรแล้วนะครับเมื่อได้ผ้าไตรแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกริ้วขบวนสายทานศรัทธาพ่อบุญแม่บุญทั้งหลาย รวมตัวรวมใจ พร้อมกันที่หน้าอุโบสถในโอกาสนี้ เลยเจ้าค่ะ สายบุญสายทานโรงทาน นะครับถ้าว่างเว้นที่จะร่วมริ้วขบวนแห่นะครับแห่ องค์พระกฐิน ด้วยกันก็ขอเรียนเชิญนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันในปีนี้ นะครับนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งวันนี้วันเสาร์ที่ 18 นะครับ ใครที่ถูกหวย